นี่นะครับ ดูอันนี้เจ้าของแมวนะครับน้องนนท์ หอมดีนะครับหอมดีอร่อยน้องๆชอบเลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพรานบ้านๆครับเราก็กลับมาจากป่านะครับ กลับมาจากป่านะครับเราก็ให้อาหารน้องๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะมาให้อาหารน้องๆอีกนะครับเราก็ได้นะครับต้มเครื่องในวัวนะครับ หลังจากที่นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรานะครับรับประทานอาหารเสร็จวันนี้เราก็ได้นะครับต้มเครื่องในวัวนะครับ เนี่ย ก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆเราน้องๆนะครับกินกันหมดแล้วกินหมดทุกคนแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งให้นะครับน้องๆสี่ขามั่งนะพออยู่ด้วยกันนะครับก็ให้ทุกวันนะครับแต่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันแต่วันนี้เราก็ได้นะครับต้มเครื่องในวัวนะครับที่เหลือนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าต้มหม้อใหญ่เลยเนาะหม้อใหญ่ๆเลยวันนี้นะครับเหลือเดี๋ยวเราก็มาปรุงให้น้องๆนะ เพราะว่าเพื่อนๆเรากลับบ้านหมดนะครับแต่เพื่อนๆเรากินหมดแล้วนะครับนะพรานบ้านๆค่อยได้เอามาให้นะเพื่อนๆเรานะครับ ก็รับประทานกันหมดแล้วนะก็ยังเหลืออีกนะครับเดี๋ยวพรานบ้านเอาให้น้องๆก่อน นะครับน้องๆก็ตามไปด้วยตลอดเลยขึ้นป่าขึ้นเขา เดี๋ยวชงเลยนะเทใส่หม้อเลย เพราะว่าน้องๆเยอะหลายตัวนะครับ เราก็ให้ทุกวันนั่นแหละครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพื่อนๆ เพราะว่าก็สลับสับเปลี่ยนให้หัวอาหารมั่ง นะครับให้หัวอาหารมั่งให้ข้าวมั่งนะครับสลับสับเปลี่ยนไป เทเลยน้องๆมานั่งคอยเต็มแล้ว เนี่ยเพื่อนๆ
เห็นไหม
นานๆกินนะครับ ก็วันนี้ก็เมนูเครื่องในนะครับต้มเครื่องใน มารอเต็มแล้วน้องๆเดี๋ยว เนี่ย นี่อันนี้อาหารมื้อเช้าเพราะว่า เรากินนะครับ ต้มวัวไปแล้วนะครับน่องไก่ก็ยังเหลือนะครับแต่ว่าเราก็เอาให้น้องๆเพราะว่าตอนเที่ยงเขาก็ทำอาหารใหม่ นะครับเพราะเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับเพราะว่าน้องๆนี่ตามเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาตลอดเนี่ย เพื่อนน้องเอาใส่เลย ใส่เลยขยี้หน่อย คนให้กินให้หมดเลย
มาเต็มเลยนั่น
มาเต็มแล้วหอมแล้ว หิวแล้ว เนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็ประมาณนะครับ8 โมงแล้วนะเพื่อนๆเราก็กินกันทุกคนแล้วเดี๋ยวเหลือยังน้องๆ ก็รอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรานะครับรับประทานเสร็จนะครับแล้วค่อยมาให้น้องๆนะครับเดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรากินเสร็จก่อน นะ แล้วก็ถามว่าเขากินยังเดี๋ยวเราก็เอาให้น้องๆแต่หัวอาหารนะครับหัวอาหารเราก็จะใส่กระปุกแล้วก็ใส่กระปุกทั้งน้ำทั้งหัวอาหารไว้ตลอดนะครับไว้ให้กินตลอดเลยนะครับน้องๆหิวตอนไหนก็มากินได้เลยแต่ว่าข้าวนี้เราก็จะให้เป็นเวลานะครับจะให้เวลาเช้าแล้วก็เย็นนะครับวันละ2 มื้อแต่ส่วนหัวอาหารนี่เราจะเทไว้เลยนะเทไว้ให้น้องๆกินตลอดเลย ไป ครับเพื่อนๆเราก็ปรุงเสร็จเรียบร้อย ไปกันเลยทีนี้ไป มาเด็กๆมา ดูกินตามเต็มเลย มา โอ้ เดินเหยียบขาแล้ว วิ่งตามอย่างเดียวเดี๋ยว โอ้ หิวมากหิวมาก มาจ้ะ อย่างนี้เลย มาเทให้เลย มา
หลายตัว
จะถ่ายตอนมันกินนะ เดี๋ยวเราก็แยกนะครับแยกให้น้องๆกินทุกตัวเลย หิวมากหิวมากเอา นะครับส่วนฝั่งเจ้าปิโตนะครับ นี่เราก็ยังมีเหลือเดี๋ยวเดินไปให้อีก นะครับ ให้น้องๆฝั่งโน้นเดี๋ยวให้ฝั่งนี้กินก่อน ต้มเนื้อกินน่องไก่เลย ให้ชัดเลยจ้ะ เรียบร้อย
ไอ้สิงห์
แป๊บเดียว
ฝั่งไอ้สิงห์ ติดภารกิจ
นะ
ก็พรานบ้านๆอยู่ก็ พวกพรานบ้านก็ทำหน้าที่แทนนะครับ ก็หมุนเวียนกัน
นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะไปให้ฝั่งนะครับ เจ้าปินโตนะครับตัวเล็กด้วย
มีขาวมีขาวก็อยู่
นะครับ มีเขาก็อยู่ นะเพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้อยู่นะครับติดภารกิจอย่างนี้นะครับเราก็นะครับเลี้ยงแทน วันนี้ นะครับไปไหนก็ไปด้วยน้องๆนะครับเวลาขึ้นป่าขึ้นเขาน้องๆก็ไปนอน ไปเฝ้าเป็นเวรเป็นยามให้ด้วยนะครับ คอยดูแลความปลอดภัยนะครับมีอะไรนะครับเข้ามาจะได้ดูแลนะครับได้เห่านะครับเสียงเตือนจากน้องๆดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เรา เข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับน้องๆก็ช่วยนะครับช่วยเห่านะช่วยดูแลความปลอดภัยให้พวกเราด้วยนะครับ แป๊บเดียวเลยเพื่อนๆให้กินแป๊บเดียวหมดเลย
เอาไปกัน
นะครับ ชอบมากไปเดี๋ยวไปนู่น นะครับเพื่อนๆนะหลังจากเราให้ฝั่งของลุงพรนะครับที่อยู่ฝั่งโน้นพานบ้านก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเราทีนี้เราก็มาให้ฝั่งนะครับไอ้สิงก็จะมีนะครับแก๊งโจรสลัดนี่แล้วก็นะครับเจ้าปิโตน้อย
อืม
นะครับ เอาเลยไอ้เด็กๆ เด็กๆกินเลย โอ้ เจ้าปิโตกินเก่งเลย เอา มา นี่กินเก่งเลยนะครับ เอาให้กินหมดเลย เราก็สลับสับเปลี่ยนกันให้นะครับ เดี๋ยวพี่โตขู่เขาอีกเอากินกินกิน นะครับเวลาพวกไอ้สิงเข้าป่านะครับเราก็เอามาให้น้องๆแทน นะครับสลับสับเปลี่ยนกัน ก็จะมีหัวอาหารมั่งแล้วก็นะครับข้าวมั่งนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป เอา กินกินหมดแล้ว กินเลยกินเลยโอ้ตกใจอิ่มแล้วเจ้าปิโต <laughs> เห็นไหมเจ้าปิโตน้อย นะครับ เราก็สลับสับเปลี่ยนกันให้เวลา นะครับเพราะไอ้สิงไม่อยู่ แต่น้องๆก็ นะครับกินแป๊บเดียวก็อิ่มเพราะว่าได้กินหัวอาหารด้วยนะครับทั้งกินหัวอาหารทั้งกินข้าวเห็นไหมท้องป่องเลย <laughs> มีเริ่มอ้วนแล้วครับนะเมื่อก่อนมาพร้อมเลยเห็นไหมเนี่ย แก๊งโจรสลัด จะนะครับเดี๋ยวโอ้มีนะครับ เห็บหมัดก็เริ่มมีแล้วเดี๋ยว เรารอนะครับรอแป้งนะครับรอแป้งเห็บแป้งหมัดมาถึงเดี๋ยวพาบ้านๆค่อยมาคลุกแป้งให้น้องอีกนะครับวันหลังนะ เนี่ยจะปิโต ชอบนะครับกินอาหาร หมดแล้วลูกเดี๋ยววันหลังค่อยกินนะแต่ว่าวันนี้กินหัวอาหารไปก่อนกินข้าวเสร็จนะครับหัวอาหารก็มีหัวอาหารตั้งไว้ให้แล้วกับน้ำนะครับได้กินตลอดนะครับ ไม่ขาดนะครับดูตัวอ้วนมีตัวอ้วนแล้วแก๊งโจรสลัดเนอะนี่แก๊งโจรสลัดเลย <laughs> แล้วหรอเพราะว่าหัวหน้าวันก็ไม่อยู่ไอ้สิงก็ไม่อยู่แต่ก็มีนะครับสามารถและก็แจ๋วอาจารย์เพชรนะครับผ่านบ้านๆก็อยู่นะครับก็มาสลับสับเปลี่ยน เลี้ยงเขาน้อยเอาอานนท์มีน้องชายครับอานนท์ก็เลี้ยงนะครับอานนท์นี้นะครับเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาด้วยนะครับ ก็เป็นน้องชายอีกคนหนึ่งนะครับที่ช่วยกันดูแลนะครับ เวลานะครับที่เพื่อนๆของเราไม่อยู่นะครับ ก็มาให้อาหารน้องๆนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับช่องของพรานบ้านๆแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณมากๆที่ส่งอาหารมาให้น้องๆนะครับที่มาช่วยนะครับ มาส่งมาเลี้ยงมาดูแลมาให้น้องๆกินมาให้น้องๆดูครับตัวอ้วนหลังจากที่เอามาที่แรกนี่ผอมนะครับที่ไอ้สิงเก็บมานี่ยังผอมเลยนะครับแต่ว่ามาตอนนี้อ้วนแล้ว เริ่มอ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวรอแป้งเห็บแป้งหมัดมาก่อนเดี๋ยวพานบ้านๆก็จะเอามาคลุกแป้งให้น้องดีนะครับแป้งเห็บแป้งหมัดนี่ดีมากเลยนะใส่ ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณนะครับ เป็นอาทิตย์ นะเพราะว่าพานบ้านๆก็สังเกตดูเวลาที่เราคลุกแป้งนะครับคลุกแป้ง ให้น้องๆนี่แป้งเห็บแป้งหมัดนะครับ เห็บหมัดไม่ถึง5 นาทีครับหนีหมดเลย นะไม่เหลือเลยนะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับรออีกสักวัน2 วันเดี๋ยวก็มาถึงนะครับเดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะมาทำมาคลุกนะครับคลุกแป้งให้น้องๆนะครับไล่เห็บไล่หมัดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องของพรานบ้านๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ